คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบสินเชื่อที่แบบ ไม่ต้องหาคนค้ำไม่เช็คบูโร ไม่ต้องมีหลักทรัพย์เชื่อไหมว่าหลายคนก็ต้องการสิ่งนี้กันมากๆ แต่คุณต้องฟังให้รู้เรื่องก่อนนะ การที่คุณจะไปขอสินเชื่ออะไรก็ตามแต่ บอกเลยว่าถ้ามันได้วงเงินน้อยๆเนี่ย ให้คุณรีบคว้าไว้ก่อน เพราะว่าการที่เรากู้เงินแล้วมันได้น้อยเนี่ย คือมันดีนะ ดีตรงที่ว่าดีกว่าคุณไปกู้ แล้วคุณไม่ได้อะไรเลย ถึงเขาจะให้เงินคุณได้ไม่มาก แต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่เขาจะให้คุณได้ ก็คือความรวดเร็ว ก็คือคุณสามารถจะรู้ผลเลยนะ ภายในวันเดียวกัน โดยที่คุณไม่ต้องหาคนค้ำไม่ต้องหาหลักทรัพย์ คือไม่ต้องหาอะไรมาเลยทั้งนั้น มันเป็นเงินที่คุณสามารถจะได้ง่ายนั่นแหละ แต่ว่าเงินง่าย ๆ คุณก็รู้จักบริหารด้วยนะ ใช้จ่ายให้มันประหยัดแล้วก็ใช้แต่ความจำเป็นเท่านั้น ถ้าคุณพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาฟังเลย มันเป็นสินเชื่อเงินสดนั่นแหละ แล้วจะบอกว่าเขาก็ยังเปิดให้บริการอยู่นั่นแหละ แต่คุณจะต้องไปที่สาขาเท่านั้นนะ เพราะว่าการไปสาขาเนี่ยจะทำให้คุณเจอกับเจ้าหน้าที่ ได้พูดคุยกันแล้วก็เข้าใจกันมากกว่า วงเงินที่ให้บอกก่อนเลยนะว่าไม่เกินคนละ 5,000 บาท แต่เขาจะให้ในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยสูงสุดทุกคนเท่ากันนะ1 ปีเต็ม แล้วถ้าเกิดคุณชำระดีชำระตรง รับรองเลยว่าวงเงินก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่อยากรอนะ คุณจ่ายไปสักระยะหนึ่ง3 เดือน 6 เดือน คุณจะไปรีวงเงินก็ได้นะ จะเป็นการใช้วงเงินเดิมนั่นแหละ แต่ว่าก็จะเอาเงินที่คุณจ่ายไปแล้วเนี่ย เอามาใช้ได้ใหม่ จริงๆแล้วไม่อยากแนะนำอย่างนั้น อยากให้คุณจ่ายไปให้ครบจำนวนที่เขาบอกก่อน แล้วไปกู้ใหม่ วงเงินจะเยอะขึ้นจริงๆ และนี่เป็นสินเชื่อเงินสดภายใต้การดูแลของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ เขามีสินเชื่อประเภทเดียวกันกับเมืองไทยแคปิตอลเลยนะ ฉะนั้นคนที่จะกู้ได้คุณต้องเตรียมอะไร สิ่งแรกคือคุณต้องมีอายุ 20 ถึง 65 ปี จะบอกว่าคุณควรจะรวมระยะเวลาในการส่งคืนเข้าไปด้วยนะ บวกให้กับตัวเอง คือไม่ได้เกิน 65 ปี ถ้าคุณ 65 ปีเป๊ะๆเลยไปขอกู้เนี่ย ก็อาจจะกู้ยากมากหน่อยนะ หรือบางครั้งเนี่ยบางสาขาอาจจะไม่ได้อนุมัติเลยก็ตามแต่ ต่อไปคุณต้องเตรียมบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านแล้วก็ใบแจ้งค่าไฟฟ้า 2 เดือนล่าสุดนะ หรือว่าใบเสร็จค่าไฟฟ้าก็ได้ เดือนหนึ่งที่คุณจ่ายไปอ่ะ300กว่าบาทคุณเอามาด้วย แต่คุณจะต้องไม่ค้างชำระนะ ที่สำคัญบิลนั้นเนี่ยควรจะเป็นเจ้าบ้านจะดีที่สุด หรือเป็นชื่อคุณที่ตรงกับคุณเป็นผู้กู้ ถ้าคุณเอาชื่ออื่นมาอาจจะใช้ไม่ได้ อย่าลืมเน้นเลยนะว่าคุณต้องไปสาขาเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้สาขาก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก หลักๆจะมีอยู่ 6 จังหวัดก็คือกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และก็จังหวัดเลย และตอนนี้ก็เพิ่มมาด้วยนะ ก็เป็นสระแก้ว สุราษฎร์ธานี ชุมพร และก็จันทบุรี ฉะนั้นคุณสนใจที่ไหนเป็นพิเศษ คุณเข้าไปหาสาขาที่อยู่ใกล้ๆเลยนะ คุณสอบถามเขาดูได้เลย